สวัสดีครับผมชิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผมครับวันนี้มาเรียกว่ามาเป็นสอนการใช้งานแล้วกันนะครับผมแล้วก็รีวิวด้วยนะครับผม StroboStomp Mini นะครับผมก้อนนี้เป็น tuner นะครับผมเป็น tuner ที่หน้าตาค่อนข้างจะหล่อมากก้อนหนึ่งนะครับผมราคาก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่สูงด้วยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเรามาดูราคามือหนึ่งที่ตลาดบ้านเราก่อนนะครับผมตัวแทนจำหน่ายที่บ้านเรานะครับผมราคา 4,500 นะครับผมก็ถือว่าเป็น tuner ที่มีราคาค่อนข้างจะสูงก้อนหนึ่งนะครับผม ครับก็คือตัวมันเองเนี่ย เป็น tuner นะครับผมไม่ได้มีเสียงอะไรเลยนะครับแต่ว่าราคานี้ มันแน่นอนว่ามันต้องมีอะไรพิเศษนะครับผมก็อย่างที่เขาบอกเลยนะครับว่าเป็น tuner ที่ให้ความแม่นยำค่อนข้างจะสูงนะครับมีค่าผิดพลาด 0.1% นะครับผม ครับถือว่าค่าผิดพลาดน้อยมากนะครับผมครับมีขนาดเล็กนะครับผมข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับผมที่ tuner ก้อนนี้ให้มานะครับก็คือมันสามารถเซตได้นะครับจะให้มันเป็น buffer หรือ two bypass นะครับผมครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับผม ซึ่ง หลายก้อนเนี่ยจะเลือกไม่ได้นะครับผมอย่างเช่นพวก Boss เนี่ยเป็น buffer ก็เป็น buffer ค้างเลย ครับผม ครับอย่าง TC ตัว tuner ของเขาเนี่ยรุ่น 1 รุ่น 2เนี่ยก็เป็น two bypass อย่างเดียวไม่สามารถเป็น buffer ได้ก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่า Peterson ก็เนี่ยก็สามารถเซตได้ว่าจะให้มันเป็น buffer หรือ two bypass นะครับผมถือว่าเด็ดเลยครับผมกล่องค่อนข้างจะทำมาสวยเลยนะครับดูปุ๊บก็รู้เลยนะครับว่าเป็นงาน mass product นะครับผม ครับกล่องสวยเลยครับผมแกะดูภายในนะครับผมว่าจะได้อะไรมาบ้างนะครับผมกุมาค่อนข้างดีเลยนะครับผม มีฟองน้ำอย่างดีแปะมาให้ครับมีสาย USB ให้นะครับผมสาย USB อันเนี้ยไว้เสียบเข้ากับตัวเครื่องนะครับเพื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับผมครับแล้วก็ตัวเอฟเฟกนะครับผม ตัวเอฟเฟกค่อนข้างจะหล่อเลยนะครับผม Peterson Tuner เนี่ยมันมีทั้งรุ่น HD แล้วก็รุ่นมินินะครับผมอย่างก้อนเนี้ยมันเป็นรุ่นมินินะครับผมก็จะมีขนาดเล็กนิดนึงนะครับผม กับ HD ก็จะตัวใหญ่กว่านี้นะครับผมแล้วก็จะมี ตีนตุ๊กแกให้นะครับผมแบบเป็นแผ่นยางหรือว่าจะเลือกใช้เป็นตีนตุ๊กแกมีมาให้เลือกนะครับผมติดด้านหลัง ก็มีคู่มือให้นะครับผมเรามาดูที่ ตัว tuner ก่อนนะครับผมตัว tuner นะครับผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นโลหะ ชนิดอะไรนะครับที่พับแต่ ดูแล้วน่าจะเป็นเหล็กพับหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจว่าเป็นระหว่างอลูมิเนียมกับเหล็กเนี่ยว่ามัน เป็นงานอะไรนะครับผมแต่ตัวมันเองเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับผมไม่ได้เบาหวิวนะครับผม ครับแล้วก็มีปุ่ม control เป็น select นะครับผม up down เนี่ยสองฝั่งเป็นฝั่งนี้เป็นบวกลบฝั่งนี้เป็นเมนูนะครับผม จะเห็นว่าเป็น tuner ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนก้อนหนึ่งเลยนะครับผมมีปุ่มมาให้ใช้เยอะแยะเลยนะครับผมมี footswitch นะครับผม ตรงนี้เป็นพอร์ต USB นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็น พอร์ต in พอร์ต out นะครับผมไฟเข้าอยู่ด้านข้างครับผมโอเคครับเดี๋ยวลองมาต่อกันใช้งานกันดูนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เสียบมาเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพวกฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มาก่อนนะครับผมครับเราเริ่มจากปุ่มเมนูแล้วกันนะครับผม เรากดเนี่ย ขึ้นลงนะครับผมจะมีพวก ใน display เนี่ยก็จะมีการแสดงผลที่แตกต่างไปนะครับผมอย่างอันแรกเนี่ยครับผม เราเริ่มดูทีละอันแล้วกันนะครับผมอันนี้นะครับผมปรับ frequency นะครับผมที่ใช้ในการจุด ในการตั้งสายกีตาร์นะครับถ้า standard เนี่ย จะอยู่ที่ 440 นะครับผมครับตรงเนี้ยก็ แล้วแต่เพื่อนๆใช้นะครับผมแต่ว่าค่า default ที่ ทั่วๆไปใช้เนี่ยจะเป็น 440 นะครับผม ครับตรงนี้จะมีผลกับ การตั้งเสียงนะครับผมถ้าเราเพื่อนๆเขาตั้งค่ามาตรฐานเป็น 40 เนี่ยแต่ว่าเราปรับตรงนี้เป็น 430 เนี่ยก็จะเพี้ยนกับเพื่อนๆในวงนะครับต้องระวังเพราะว่า ค่ามาตรฐานที่ตั้งเนี่ย frequency ตัวเนี้ยมันจะเป็น 440 นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผม transpose นะครับผมตรง transpose ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้มันจะมีเวลาเราจะเลือกก็กดขึ้นลงตรงนี้นะครับผมบวก up บวกลบตรงนี้นะครับผมตรงเนี้ย มันจะเป็นการขึ้นหรือลดลงครึ่งเสียงนะครับผม สมมติตอนนี้มันอยู่ที่0เนี่ยเวลาเราตั้งเนี่ยมันจะเป็น E ครับผมถ้าเราลงไปครึ่งเสียง เราลงไปครึ่งเสียงเนี่ย เวลาเราตั้งเนี่ย เวลาเราดีดใช้เดี๋ยวผมลองลงขึ้นเสียงให้ดูนะครับผม ลองกดไปตั้งเสียง มันจะเป็น F ละ E F ติดกันนะครับผม ครับตรงเนี้ยก็มีประโยชน์นะครับผมตรงที่ว่าเวลาเราตั้งสายเนี่ยเราต้องการ drop เนี่ยแต่ว่าให้ดู display ให้เป็น มันจะงงนิดนึงนะครับต้องดู display ให้เป็นค่า standard ก็คือเป็น E A D แต่ว่ามันจะโดนลดลงครึ่งเสียงจากการที่เราตั้งค่า transpose นะครับผม ครับถ้า งงเราก็ตั้งเป็นศูนย์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมตรงเนี้ยก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าเราอยากจะตั้งขึ้นไปครึ่งเสียงหรือลงไปครึ่งเสียงเราก็ใช้วิธีนี้เอานะครับผม ครับถ้าเอาเต็มโน้ตก็ บวก2เอ้ยลบ2ครับผม ครับแล้วก็ ดูตรง transpose เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปเฟืองเนี่ยตรงนี้นะครับผมจะเป็นตัวตั้งค่านะครับผม เห็นไหมครับผมตรงนี้มันจะเปลี่ยนละตรง output นะครับผมอันแรกเนี่ยเป็นมอนิเตอร์ก็คือที่ผมใช้อยู่เมื่อกี้นี้นะครับผมมันจะแสดงผลตลอดนะครับว่าเวลาเราเล่นเนี่ย มันจะแสดงผลให้เราเห็นว่ามันใช้ เราใช้เราสายมันเพี้ยนหรือเปล่านะครับผมเราดีดทีละเส้นได้ก็คือแสดงผลตลอดนั่นเองในระหว่างการใช้งานนะครับผม ครับซึ่งในโหมดมอนิเตอร์เนี่ยถ้าเราใช้แบตเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ใช้โหมดมอนิเตอร์นะครับเพราะว่ามันจะทำให้กินแบตนะครับผมเพราะว่า display มันทำงานตลอดเวลานะครับผม ครับก็ตรงเนี้ย ถ้าเราเลือกเป็นโหมดมอนิเตอร์เนี่ย output เนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์เป็นแบบ buffer นะครับผมไม่ใช่ true bypass นะครับผม ครับแล้วก็แสดงผลตลอดเวลาดูต่อนะครับผม แล้วก็ มอนิเตอร์ อันที่ 2 เป็น buffer ครับผมตรงนี้ก็คือเราเลือกแล้วอยากให้มันเป็น buffer หรือ true bypass อันนี้เป็น true bypass ละหยุดที่ตรงรูปเฟืองตรงนี้แหละครับผม ก็คือเราเลือกได้ว่าจะให้ output มันเป็นอะไรครับผม ดูโหมดต่อไปนะครับผม สีนะครับผมตรงนี้ที่เป็นรูป หมึกตรงนี้นะครับผมเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นสีอะไร ผมเอาเป็นสีฟ้านี้แล้วกันนะครับ ครับแล้วก็มีอะไรอีกครับการเลือกในฝั่งเมนูก็ประมาณนี้นะครับผมมีให้เลือกตรงนี้ เลือกไอ้นี้เด็กนะครับผมชนิดเครื่องดนตรีที่เราใช้งานนะครับผมซึ่งตรงเลือกเครื่องดนตรีเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากนะครับผม เนี่ยครับผมบางอย่างเนี่ยคำย่อผมก็ไม่รู้เลยอย่างนี้อันนี้ low acoustic ครับผมครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม จะใช้อันนี้น่าจะเป็น7 string 7สายครับผมอันนี้น่าจะเป็นเบสมีหลายอย่างที่มันใช้คำย่อแล้วผมไม่รู้นะครับผม ผมจะกลับไปที่กีตาร์แล้วกันนะครับผม มีอูคูเลเล่ครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตรง preset ตรงนี้ที่เขามีมาให้เนี่ยนะครับผมน่าจะมีถึง80 preset นะครับผมหรือเขาใช้คำว่า over 80 นะครับน่าจะมากกว่า 80 นะครับผมครับเพื่อนๆก็ลอง กดลองเล่นดูนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้งานกันไม่กี่อย่างนะครับเครื่องดนตรีที่เราใช้งานในบ้านเราฮิตก็มีเบสมีกีตาร์นะครับผมครับส่วนใหญ่ที่คนที่ซื้อไปเนี่ยก็จะใช้เป็น tuner กีตาร์นะครับครับในโหมดเมนูก็หมดแล้วนะครับมีประมาณนี้นะครับผมตั้ง transpose ครับผม อันนี้ตั้ง frequency ครับอันนี้ตั้ง to bypass หรือ buffer ครับผม อันนี้เลือกชนิดเครื่องดนตรีที่เราใช้ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ โหมดเมนูต่างๆที่เขาให้มานะครับจะใช้ควบคู่กับบวกลบนะครับผมคราวนี้เราจะลองมาตั้งสายดูนะครับผมตรงนี้มันตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้มัน mute สายไหมตอนเราตั้งสายนะครับผมครับผมเลือกเป็น mute ไว้ครับผมก็คือตั้งให้มันหมุนช้าที่สุดก็ใช้ได้แล้วครับผม ครับ ครับหลายคนใน channel นะครับคอยมาเตือนผมนะครับว่าตั้งสายเพี้ยนนะอันนี้ยอมรับเลยผมใช้ JM7 นะครับมัน ใช้ Floyd Rose นะครับผมจะมีปัญหาเรื่องสายเพี้ยนบ่อยครับผม อันนี้อยู่ในโหมดมอนิเตอร์นะครับก็คือมันจะแสดงผลตลอดนะครับผม ถ้าเราจะตั้งสายเนี่ยเราก็อย่าลืมกด mute สายนะครับตอนอยู่บนเวทีนะครับผมอันนี้มันเหมือนว่าเตือนเราเฉยๆว่า สายเรามันเพี้ยนนะถ้าจะตั้งกันจริงๆก็อย่าลืมเหยียบ footswitch ไปหนึ่งทีนะครับให้มัน mute สายไว้ ก็โอเคเลยนะครับผม ถ้าไม่นับราคานะครับผมเพราะว่าถือว่าเป็น tuner ที่ราคาสูงนะครับผมครับข้อดีของ Peterson Strobo ข้อดีของ Peterson ก้อนนี้นะครับผมก็คือ ผมแยกเป็นอย่างนี้กัน1 display นะครับผม display สวยงามนะครับผม แล้วก็งานฮาร์ดแวร์เนี่ยทำออกมาได้ดูดีนะครับ housing นี่ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่สวยเลยนะครับผมเรียกว่าเอาไว้ในบอร์ดเนี่ย สะดุดตาแน่นอนครับผมแล้วก็ ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างจะ ครบเครื่องนะครับไม่ถึงกับใช้งานยากนะครับใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็ ไฟที่ให้ display มาเนี่ยมีหลายส่วนมันมีหลายสีนะครับสวยเลยครับผมกับอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อดีมากๆนะครับก็คือเรื่องการปรับ output mode นะครับผมว่าจะให้มันเป็น two bypass หรือว่าเป็น buffer นะครับผมไอ้ตรงนี้ดีมากครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Peterson StroboStomp Tuner Mini นะครับผมก้อนนี้ครับผม ถือว่าผ่านเลยครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนเนี่ยหรือสอนการใช้งานเอฟเฟกอะไรเนี่ยก็อย่าลืมทักกันเข้ามานะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ